สวัสดีครับทุกคนผมก๊อตนะครับ วันนี้ผมก็จะมา แนะนำนะครับอีกทริคหนึ่งที่เป็นการป้องกันคอนเทนต์ของเรานะครับ เพื่อที่จะไม่ให้คนอื่นเนี่ยมาคัดลอกได้ง่าย ๆนะครับ แต่ก็มีวิธีการอยู่ แต่ว่ามันก็อย่างน้อยๆก็ทำให้เขาต้องหาวิธีการนั่นแหละวิธีการที่จะมาก๊อปคอนเทนต์ของเรานะครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็มี วิธีการนะครับป้องกัน คนที่จะมาก๊อปคอนเทนต์พวกเราเนี่ยนะครับเรา creator เนี่ยอยู่นะครับ ก็ มีวิธีการหนึ่งก็คือว่าเราจะใช้โค้ดนะครับ ซึ่งเป็น JavaScript เนี่ย ติดตั้งลงในแท็ก ไม่ใช่ใส่ในแท็กสิ ติดตั้งภายใน หน้า Website ของเราซึ่งอยู่ใต้แท็ก head นะครับ มันทำงานยังไงนะครับผมจะมาสาธิตให้ดูก่อนนะครับ อันนี้คือ Website หลักของผมนะ ก็คือ สมมุติว่านะครับ เราทำการสร้างคอนเทนต์มาเรียบร้อยแล้ว เราไม่ต้องการให้คนอื่นมาคัดลอกใช่ไหม อย่างเช่นอาจจะมีการ ก๊อปข้อความเหล่านี้ เอาไปใส่ในเว็บตัวเองหรือแบบ Copy หลาย ๆ เว็บมาใส่เว็บตัวเอง เพราะว่าตัวเองขี้เกียจเขียนไม่ได้ create content อะไรแบบนี้เองนะ ก็ เราก็เลยมีวิธีการแก้ก็คือว่าติดตั้ง JavaScript เพื่อป้องกันการคัดลอกนะครับ ก็คือการ select หรือคลุมดำนี่แหละที่เราเรียกกัน แต่ว่าส่วนมากผมจะเรียกเป็น select นะครับ ก็คือการเลือกส่วน อันนี้ผมสังเกตผมนะ ผมจะคลิกขวา คลิกขวาสามารถคลิกได้นะครับ แต่ วิธีการหนึ่งสิ่งที่มันทำยากที่สุดก็คือการที่เขียนเนื้อหาหรือตัวอักษรนี่แหละที่มันยาก ส่วนรูปภาพมันก๊อปไปก็ค่อนข้างที่จะยากไปแก้ไขนะครับ ทีนี้ผมจะคลิกซ้ายเพื่อจะคลุมดำหรือเลือกเนี่ย select เนี่ย สังเกตนะครับ คลุมไม่ได้ใช่ไหม นี่ คลุมไม่ได้เลย นะครับ คลุมไม่ได้นะ คลิกซ้ายสังเกตนะครับ ผมคลิกซ้าย อันนี้คลิกขวา นะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการหนึ่งที่ต้องทำให้เขาไปขวนขวายหรือหาเครื่องมือที่ต้องมา copy content เรานะครับ แต่ส่วนมากพวกนี้เวลาเขา copy ไปแล้วเนี่ย มันก็ไปเจออีกด่าน 2 ก็คือ Google นะครับ Google จะตรวจสอบระบบที่มีข้อความเขียนก่อนหน้านั้น ว่าข้อความที่คุณเขียนล่าสุดเนี่ยไปตรงกับข้อความที่เขาเขียนก่อนหน้านั้นหรือยัง ถ้ามีเขาก็จะแจ้งว่า ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ เนื่องจาก คุณไม่ได้ create เองอะไรก็ว่าไป พูดง่ายก็เหมือน copy content มาแหละ คือ AI มันจับได้ไง ใช่ไหมอันนี้คือวิธีการป้องกันคร่าวๆนะครับ สังเกตดูนะ นี่คลิกขวาคลิกซ้ายคลิกขวาได้ คลิกซ้ายคลุมดำไม่ได้ คุณจะก๊อปรูปภาพเหรอ ก็ก๊อปไปได้ก๊อปไปเลย ไม่เป็นไร ผมไม่ว่า เพราะว่าพวกนี้มันรูปภาพก็ไม่ได้ละเอียดอยู่แล้ว เราก็มีอันนี้นู่นนี่นั่นก็ว่าไป มันมีการป้องกันหลายอย่างอยู่ แต่ว่าข้อความเนี่ยมันคือสิ่งที่สำคัญในระดับหนึ่ง เพราะว่า ในส่วนของ Website เนาะก็ต้องมีข้อมูลที่อธิบาย ในส่วนนี้มันจะก๊อปกันง่าย ฉะนั้นเขาก็เลยมีการพัฒนาเพื่อป้องกันในส่วนนี้มานะครับ ก็ถือว่าถูกใจเหล่า creator อย่างพวกเราเนี่ยค่อนข้างดีเยอะอยู่นะครับ ก็วิธีการทำยังไงนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ เพื่อนๆก็เข้าไปที่ Website ของผมนะครับ นี่ที่ผมสอนสร้างบล็อกนี่แหละ อันนั้นมันเป็น Website ที่เกี่ยวกับการขายภาพออนไลน์เนาะ อันนี้เป็น Website ที่เกี่ยวกับ การสร้างบล็อกโดยตรง ผมก็จะเอาลงไว้ตรงนี้ นี่สังเกตดูนะครับ มีโค้ดป้องกันการคัดลอกข้อความภายใน Website นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไปเลย คลิกเข้าไปทีนี้ก็ผมก็จะมีข้อมูลที่บอกว่ามันทำอะไรได้บ้างนะครับ อันนี้ผมคลิกซ้าย ไม่ได้เหมือนกันนะ คลิกขวาได้ โอเคไหม แล้วก็ Copy ในส่วนนี้ไป หรือจะจดเอาก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็นิดเดียวเอง ก็ ผมก็ป้องกันการคลิกเนาะ ก็มันก็สั้นๆเองก็สามารถนะครับ สามารถที่จะ พิมพ์เอาก็ได้นะครับ ถ้าใครขี้เกียจเนาะ ก็ จะว่ายังไงล่ะ มันก็นิดเดียวก็พิมพ์เอานิดเดียวก็ได้นะครับ ก็ต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่า ผมก็ใช้การป้องกันเนาะ โอเค ในส่วนนี้ก็ไปพิมพ์เอาตามนี้นะครับ หรือถ้าขี้เกียจจริงๆ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ในชุมชนก็ไปเอาอยู่ในชุมชนนะครับ แต่ถ้าใคร ไม่จะเข้าไปในชุมชนก็มาพิมพ์มาในนี้ก็ได้นะครับ ไม่ว่ากันนะ โอเค เสร็จแล้วก็ในส่วนนี้ไปแล้วไปวางในใต้ tag head tag head คืออะไร tag head เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ อยู่ในประมาณบรรทัดที่ 3 ที่ 4 นี่แหละ นี่ ในส่วนนี้บรรทัดที่ 3 ที่ 4 เนี่ย หาไอ้ตัวนี้ดีๆ แล้วก็ไปวางใต้ไอ้นี่บรรทัดต่อมาอย่างเงี้ย สมมติว่าเราไปวางปุ๊บ cursor เด้งมาก็ enter ลงมาแล้วก็วางเลยนะครับ อย่าไปวางก่อนหน้านะครับ นะ โอเค เสร็จแล้วเราก็กด save บันทึกแล้วมันก็จะป้องกันได้นะครับ โอเค สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะมีการ ป้องกันประมาณนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับ ก็ติดตามกันไว้นะครับ คลิปต่อไปนั้นคาดว่านะครับ คาดว่าจะมาแนะนำวิธีการ ติดโฆษณานะครับ ซึ่งไม่จำเป็นต้องไปง้อ Adsense นะครับ อาจจะทำไปก่อนติดโฆษณาพวกนี้ไปก่อน รอ Adsense เพื่อที่จะเขาให้เขาอนุมัติเรานะครับ แต่เราก็หารายได้หลาย ๆ แบบ พูดง่ายๆก็เหมือนกับว่าติดโฆษณาหลายเจ้า ไม่จำเป็นต้องรอแค่ Google อาจจะมีหลาย ๆ Website ที่เขาทำนะครับ เดี๋ยวผมมาสอนวิธีการติดแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ